ถ้าคุณเป็นคนที่จะต้องออกบูธอยู่เป็นประจำ คุณก็คงรู้ดีนะครับว่าการออกบูธแต่ละครั้งเนี่ยใช้เงินไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้ครับเราสามารถช่วยคุณประหยัดค่าใช้จ่ายในการออกบูธได้ ทางเรามี booth system ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบและขนาดได้ตามพื้นที่เหมือนเลโก้ ติดตั้งง่าย เคลื่อนย้ายสะดวก มาพร้อมกับกระเป๋าจัดเก็บ ทั้งยังมีลูกเล่น และอุปกรณ์เสริมอื่นๆอีกมากมาย ที่จะทำให้บูธของคุณนั้นโดดเด่นและสะกดทุกสายตา เป็นยังไงไปดูรีวิวกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ แอดออน จะพาทุกท่านมารู้จักกับบูธระบบใหม่ล่าสุดของเรานะครับ Lumix Pro Lightbox Booth System บูธตัวนี้นะครับเป็นบูธโครงสร้างอลูมิเนียมตู้ไฟนะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายขนาดหลากหลายรูปแบบตามพื้นที่นะครับเหมือนเลโก้เลยที่สำคัญครับบูธตัวนี้มี option และ accessory ลูกเล่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว shelf ตัว magnetic ตัว ที วี เมาส์นะครับบูธตัวนี้มีขนาดให้เลือกนะครับความสูงมาตรฐานเนี่ยมีตั้งแต่เมตรห้าสิบ สองเมตร สองเมตรห้าสิบ ยาวไปจนถึง สาม เมตรเลยนะครับ อีกทั้งเรายังสามารถเอาโครงสองโครงเนี่ยมาต่อ turn กันให้ได้ความสูงที่สูงสุดอยู่ที่ สี่จุดห้า เมตรเลยทีเดียว สามารถทำให้บูธของคุณนั้นโดดเด่นในฮอลล์ออกบูธได้อย่างแน่นอน เรามาดูในส่วนของรีวิวตัวโครงสร้างกันก่อนเลยครับ โครงสร้างนะครับเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ มีความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิล ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะครับ หรือ สิบสอง เซน ชุบด้วยอโนไดซ์สีเงิน ตัวฐานครับเป็นเหล็กชุบสีเทา แข็งแรง กว้าง สิบ เซน ยาว สี่สิบ เซน ตัวข้อต่อนะครับเป็นข้อต่อสี่ทางทำมาจากพลาสติกเกรด เอ บี เอส ตัวข้อต่อตรงทำมาจากพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ เป็นเกรด เอ บี เอส ที่มีความหนา ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวล็อกแบบกดนะครับ ตัวข้อมุมเป็นพลาสติกเกรด เอ บี เอส เช่นกันสำหรับต่อมุมโครงสร้าง ในส่วนของตัวเสาแนวตั้งนั้นเป็นเสาอลูมิเนียมทรงกลมนะครับ มีตัวหมุนล็อกเป็นตัวพลาสติกใส เสาค้ำแนวนอนนั้นเป็นอลูมิเนียมสีเงินแบบสี่เหลี่ยมนะครับ เหมือนกันก็คือมีตัวหมุนล็อกแบบเดียวกันนะครับ มาดูกันต่อที่สเปคไฟครับ ตัวไฟเป็น แอล อี ดี ครับ ติดมากับตัวเฟรมอยู่ด้านบนและด้านล่างของเฟรมนะครับ พร้อมสายพ่วงต่อไฟเข้าด้วยกัน มาพร้อมกับอะแดปเตอร์แยกออกมา โดยมีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ พกพาง่าย
การติดตั้งก็ง่ายเพียงนิดเดียว เพียงต่อโครงอลูมิเนียมให้เลขชนกันตามนี้ได้เลยครับ
อย่างที่บอกในช่วงต้นนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นบูธซึ่งจะมาพร้อมกับ Accessory และ Option เสริมต่างๆ อีกมากมายนะครับ เพื่อที่จะทำให้บูธของท่านนะครับ ดูมีมิติ มีความน่าสนใจนะครับ โดยที่ Add-on จะมี Option เสริม ดังนี้มาเริ่มกันที่ตัว Connector นะครับ ในส่วนของ Connector ของบูธ Lumix Pro นะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่ ห้า แบบนะครับ แบบแรกก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แบบที่ สอง ก็คือจะเป็น เก้าสิบ องศา แบบที่ สาม ก็คือจะเป็น L and T connector นะครับ แบบที่ สี่ ก็คือจะเป็น U connector แล้วก็แบบที่ ห้า ก็จะเป็น right angle connect นะครับ มาดูในส่วนของ connector หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับ เก้าสิบ องศาก่อนครับ โดยที่ข้อต่อของทั้งสองตัวนี้เนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมแบบหนานะครับ ชุบด้วยสีเงิน ส่วนตัวบิดตัวล็อกเนี่ยก็คือทำมาจากพลาสติกนะครับ เป็นเกรด เอ บี เอส เหมือนกันนะครับ ตัว connector หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ เราใช้ต่อโครงสองโครงเข้าด้วยกันในลักษณะที่เป็นแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับ โดยที่แนวตั้งเนี่ยเราสามารถต่อโครงได้สูงสุดถึง สี่จุดห้า เมตรเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสูงมากๆ โดดเด่นเลยครับ ในส่วนของตัว connector เก้าสิบ องศานะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ต่อโครงสองโครงเป็นลักษณะของตัว L เข้าด้วยกันนะครับ ก็ตามในภาพนี้เลย ต่อมาครับมาดูในส่วนของ L and T connector นะครับ L and T connector ตัวนี้ก็คือจะใช้ต่อ สอง โครงเข้าด้วยกันนะครับ ให้ได้เป็นลักษณะตัว T หรือเป็นแบบตัว L ตามในรูปนี้เลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ U connector นะครับ ตัว U connector ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกตัวเล็กๆชิ้นนี้นะครับ มีความยืดหยุ่นสูงครับ เป็นพลาสติกใส ตัวนี้เนี่ยไว้ต่อโครงสองโครงเนี่ย ให้แนบชิดกันสนิทกัน ไม่มีรอยต่อระหว่างโครง ไม่มีช่องระหว่างโครงแบบในรูปนี้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ในส่วนของตัว right angle connect ตัวนี้เนี่ยจะต่างกับตัว เก้าสิบ องศา connect นะครับ ตัว right connect เนี่ยเราจะไว้ต่อตัวเฟรมให้เป็นตัว L ยึดให้เป็นตัว L นะครับ อย่างเช่นในกรณีแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ต่อได้ ครับมาดูในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนของตัวฐานนะครับ หรือว่าตัว base นะครับ ตัวฐานเนี่ยก็จะแบ่งหลักๆเป็น สอง อันนะครับ ก็คือฐานซ้ายขวากับตัวฐานตรงกลาง ตรงนี้เราจะมี สาม แบบนะครับ มีแบบเป็น full base นะครับ เป็น half base แล้วก็เป็นแบบ small base นะครับ ตัว full base เนี่ยก็มากับชุดเลย ตัวนี้ก็คือจะเป็นฐานที่ให้ความมั่นคงมากที่สุดนะครับ ตามในภาพเลย ส่วนตัว half base นะครับ ตัวนี้ไว้ใช้ ในกรณีที่เราจะต้องเอาตัว backdrop หรือตัว booth เนี่ยไปชิดกับกำแพงนะครับ ตัว half base เนี่ยก็จะ มีแค่ครึ่งเดียว ตัวครึ่งหลังเนี่ยก็จะกุดสามารถจะนำ backdrop เนี่ยมาชิดกับกำแพงได้เลยนะครับ ในส่วนของตัว small base นั้นก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นฐานที่ไม่มีขานะครับ เหมือนเป็นฐานที่แค่รองข้างใต้ไว้เฉยๆ ไม่ให้ตัวโครงมันตกท้องช้างนะครับ ส่วนใหญ่ของตรงกลางโครงนะครับ มาดูในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนของ option เสริมนะครับ โอ้ มีเยอะมากเลย option เสริมมีอยู่ เจ็ด option นะครับ option แรกก็คือตัว slot panel นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงอลูมิเนียมสีดำนะครับ ที่มีช่องสำหรับแขวนหรือ ใส่ที่เกี่ยวพวก เคสโทรศัพท์ หรือว่าพวกพวงกุญแจหรือพวกอะไรครับ เหมือนตามท้องตลาดนะครับ ตอนนี้ตัวนี้จะมีอยู่ สอง ขนาดนะครับ มีขนาด แปดสิบห้า เซนกับขนาด หนึ่งร้อย เซนนะครับ ที่ใช้ได้ในการในโครงนะครับ option ต่อไปนะครับ จะเป็นตัว outer shelf นะครับ ตัวนี้จะเป็นชั้นวางอลูมิเนียมนะครับ เหมือนกันครับ มี สอง ขนาด มี แปดสิบห้า เซน แล้วก็ หนึ่งร้อย เซนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น shelf ชั้นวางของที่ติดอยู่กับตัวโครงเลยนะครับ ก็เป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ option ที่สามนะครับ ก็คือจะเป็นตัว connecting shelf ครับ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆตัว outer shelf ครับ แต่ว่าตัวชั้นวางตัวเนี้ยจะเป็นการต่อระหว่างโครงสองโครงเข้าด้วยกัน ก็ ตัวอย่างนี้ก็อยู่ในตามรูปนี้เลยนะครับ สังเกตว่าก็จะต่างกับตัวที่แล้ว ที่ตัวนั้นก็คือจะยึดอยู่ในตัวของโครงของมันเองนะครับ แต่ตัว connecting shelf นี้ก็คือจะเป็นการพาดระหว่างโครงนะครับ มาในส่วนของ option ที่สี่นะครับ ก็คือในส่วนของตัว magnetic shelf นะครับ ตัวนี้นี่ก็จะเป็น shelf ที่ใช้แม่เหล็กดูดในการยึดติดนะครับ ตัว shelf ตัวนี้นะครับทำมาจากแผ่น top ไม้นะครับหุ้ม พี วี ซี สีขาวนะครับ แล้วก็มีข้อต่อที่เป็นเหล็กชุบ anodize มานะครับ มีแม่เหล็กสำหรับดูดเข้ากับโครง แม่เหล็กนี้ก็ดูดแรงมากนะครับ สามารถวางรองเท้าวางอะไรที่น้ำหนักไม่เกิน หนึ่งถึงสอง กิโลได้เลยนะครับและตัวแม่เหล็กนี้นะครับก็ยังสามารถนำไปยึดติดกับสินค้าอื่นๆ หรือลูกค้ามีโจทย์แบบไหนนะครับ ก็สามารถ custom ขึ้นมาใช้ลูกเล่นแม่เหล็กตัวนี้กับตัวบูธได้เลยนะครับมาดูในส่วนของ option เสริมตัวที่ห้านะครับ option เสริม TV Bracket นะครับ ตัวนี้ก็ตรงตัวตามชื่อเลยนะครับ เป็นขาแขวนทีวีนะครับ เราสามารถใส่เข้าไปในโครงได้ ทีวีก็จริงๆไม่ได้กำหนดขนาดนะครับ แต่ก็ขอให้น้ำหนักไม่เกินประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลนะครับ เพราะว่าทีวีรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ สี่สิบสาม นิ้วก็น้ำหนักไม่ได้มากเหมือนกับทีวีสมัยก่อนแล้ว ก็สามารถติดเข้ากับตัวโครงด้วยออปชันเสริมนี้ได้นะครับต่อไปนะครับ option ที่หกครับ ก็คือในส่วนของตัว Hanger นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆตัว Outer Shelf ครับ จะเป็นเหล็กชุบนะครับ Anodize มาพร้อมกับตัวล็อกนะครับ ก็คือจะเป็นราวแขวนไว้สามารถแขวนเสื้อผ้าแขวนสิ่งต่างๆอเนกประสงค์นะครับ คล้ายๆกับตัว Outer Shelf เลย แต่ว่าจะเป็นราวแขวนแทนนะครับ ไอเดียในการจัดบูธก็จะเป็นประมาณนี้นะครับครับในส่วนของ option สุดท้ายนะครับ option ตัว Door Kit ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น option ห้องเก็บของนะครับ ห้องเก็บอุปกรณ์เก็บสัมภาระนะครับ ก็ทำให้บูธของคุณมีพื้นที่ปลอดภัยในการเก็บของในการเก็บสิ่งต่างๆ ที่คุณจะต้องใช้ในการออกบูธหรือกระเป๋าหรือที่มีค่านะครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีล้อมีตัวล็อกสามารถดึงออกได้นะครับตัวโครงสร้างก็เหมือนตัวบูธเลยครับ สามารถพับเก็บได้มีกระเป๋าจัดเก็บมีล้อลากเหมือนกันเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของวัสดุงานพิมพ์กันนะครับ ตัวผ้าที่เราใช้นะครับ เป็นผ้าที่เราเรียกกันว่าเป็นผ้า lightbox นะครับ ผ้าตัวนี้จะมีส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์อยู่นะครับ น้ำหนักผ้าที่เราใช้หรือคัดสรรมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบถึงสองร้อยหกสิบ กรัมต่อตารางเมตรนะครับคุณสมบัติของผ้าตัวนี้ก็ตามชื่อเลยครับ เป็นผ้า backlit lightbox นะครับ ก็สามารถโปร่งแสงนะครับ สะท้อนแสงให้ art นั้นดูโดดเด่นได้นะครับ ต้องบอกว่าผ้าตัวนี้เนี่ยใยผ้าเขาค่อนข้างละเอียด เวลาโดนแสงแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นเป็นตามดเท่าไหร่ ถือว่าเนียนเลยทีเดียวเชียวนะครับ สามารถดูได้ตามรูปด้านล่างเลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ เราปิดข้างหลังด้วยผ้าบล็อกแสงนะครับ ผ้าตัวนี้มีคุณสมบัติที่กันแสงไม่ให้แสงเข้ามาได้ อีกทั้งตัว coating สีขาวข้างในเนี่ยยังช่วยสะท้อนไฟ แอล อี ดี ในตัวโครงทำให้ภาพหรือบูธของคุณนั้นโดดเด่นและสว่างมากกว่าเดิม ผ้าตัวนี้นะครับเราใช้ตัวซิลิโคนที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ มีความเหนียวนะครับ ไม่ฉีกขาดง่ายนะครับ ขนาดสามคูณสิบมิลนะครับ เย็บรอบด้าน ตัวงานผ้านะครับ แล้วก็วิธีใส่ก็ยัดเข้าไปตามร่องของตัวโครงแบบนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ เรามาดูในส่วนของระบบงานพิมพ์กันครับ งานพิมพ์ที่เราใช้นะครับ จะเป็นงานพิมพ์ระบบ Dye Sublimation แบบ Paper Transfer นะครับรีดผ่านความร้อนโดยประกบกระดาษกับผ้าด้วยกันเนี่ยด้วยอุณหภูมิที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ผ้าตัวนี้นะครับก็เหมือนชุดบอลชุดนักกีฬาเลยนะครับ สามารถซักได้รีดได้พับเก็บได้นะครับ สีไม่ซีดไม่จางนะครับ วิธีติดผ้าเข้ากับตัวโครงก็ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ใส่ซิลิโคนเข้ากับร่องรอบด้าน เพียงเท่านี้คุณก็ได้ backdrop ที่มีความสวยงามและโดดเด่นแล้วครับ ผมว่าบูธตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับ ปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบเหมือนเลโก้ซึ่งเหมาะมากๆ เพราะว่าถ้าคุณไปในบางที่ที่มันมีพื้นที่ที่ ขนาดไม่เท่ากันเนี่ยคุณก็สามารถลงพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ สามารถช่วยประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ โครงสร้างเราใช้เป็นโครงเดิมได้ ส่วนงานพิมพ์ถ้าเรามีแคมเปญใหม่ๆ หรือ artwork ใหม่ๆ ก็สั่งแค่เฉพาะตัวงานพิมพ์ ก็สามารถออกบูธได้แล้วนะครับ ผมคิดว่าคลิปรีวิวนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับที่ ออกบูธอยู่แล้ว หรือมี plan ที่จะออกบูธหรือว่าออกบูธบ่อยอยู่แล้ว หากคุณสนใจสินค้านะครับ สามารถติดต่อเราที่ช่องทางที่แนบไว้ในด้านล่างได้เลยนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับ เรายังมีบริการเสริมอื่นๆนะครับ อีกมากมายที่จะช่วยอำนวยความสะดวกของคุณในการจัดบูธออกอีเวนต์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ